สวัสดีครับพบกับผมนะครับกฤษพลเดชวิสัยครับก่อนอื่นขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่ ให้กำลังใจนะครับกรณีที่ผมโดนอีกคดีแล้วนะเป็นคดีที่สามสวสมชายแสวงการแจ้งความจับผมนะครับในข้อหาหมิ่นประมาทก็มีโอกาสได้ไปกรุงเทพได้ไปศาลอาญารัชดาครับก็ขอบคุณเพื่อนๆและขอบคุณสวสมชายด้วย วันนี้จะมาลำดับเรื่องราวตั้งแต่เริ่มแรก จนถึงปัจจุบันนี้ เพื่อที่จะบันทึกไว้ในช่องกริชโพสต์ชาแนลเรื่องของบิ๊กโจ๊กครับ บิ๊กโจ๊ก นี่มีชื่อเสียงโด่งดังมาตั้งแต่สมัย ยัง ไม่ได้มีตำแหน่งใหญ่โตอะไร ฉายาเขาคือโจ๊กหวานเจี๊ยบ เวลาพูดจากับนักข่าว ก็จะสุภาพอ่อนน้อม พูดจาแบบเป็นกันเองไม่มีมาด เหมือนกับ ในตำรวจท่านอื่นๆท่านก็ประสบความสำเร็จในชีวิตเป็นการเติบโตในแวดวงราชการอย่างรวดเร็ว เพื่อนร่วมรุ่นนักเรียน ในร้อยตำรวจ หลายคน ก็ยังเป็นแค่สารวัตรใหญ่ พันตำรวจโท ที่พิษณุโลกก็มีคนหนึ่ง แล้วก็หลายคนก็เป็น แค่ผู้กำกับ พันตำรวจเอก นะส่วนบิ๊กโจ๊กเป็นพลตำรวจเอกอาวุโสลำดับที่หนึ่งของสำนักงานตำรวจแห่งชาติพร้อมที่จะเป็นผู้บัญชาการ สำนักงานตำรวจแห่งชาติคนต่อไป เอาแล้วเรื่องของเรื่องมันมีปัญหาอะไรครับ เริ่มแรกเลย บิ๊กโจ๊ก โดนวิบากกรรม ในการรับราชการตำรวจ รวมถึงถูกย้ายให้พ้นสำนักงานตำรวจแห่งชาติมาแล้วถึงสองครั้ง ครั้งแรก ก็ไปอยู่มาพักหนึ่งอยู่เป็นปีนะ แล้วก็ไม่ได้มีความผิดอะไรแล้วก็ได้กลับมากลับมาแล้วก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ ครั้งที่สองล่าสุดเนี่ยครับเมื่อวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็โดนให้ออกจากราชการไว้ก่อนตอนแรกโดนย้ายไปที่สำนักนายก เช่นเดิมแล้วก็กลับจากสำนักนายก มาสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็โดนให้ออกจากราชการไว้ก่อนเมื่อวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ความสับสนโอลมนโอลวาดโอลหม่านเกิดขึ้นเมื่อ นายกเศรษฐาแต่งตั้งให้บิ๊กต่อพลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล เป็นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นั่นแหละครับเลยเป็นที่มา ของ เรื่องราวที่เกิดขึ้นกับบิ๊กโจ๊กครับ ทำไม นายกเศรษฐาเสนอพลตำรวจเอกต่อศักดิ์ ซึ่งท่านเป็นน้องชายของพลอากาศเอกสถิตพงษ์สุขวิมล ซึ่งเป็นราชเลขาธิการในพระองค์ ที่มีอายุราชการเหลือเพียงหนึ่งปี แล้วก็มีความอาวุโสลำดับที่สี่ จึงเป็นลำดับสุดท้ายของแคนดิเดตผบ.และก็ได้เป็น ซึ่งผลงานจริงๆถ้าดูตามเนื้อผ้าไม่อาจจะเทียบได้กับอาวุโสอันดับสองสมัยนั้นนะครับก็คือบิ๊กโจ๊ก ก่อนที่จะมีการประชุมคณะกรรมการข้าราชการตำรวจ สองวันก็จะมีตำรวจหน่วยคอมมานโดนำโดย บิ๊กเต่า พลตำรวจตรีจรูญเกียรติปานแก้วซึ่งเป็นรองผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางบุกเข้าไปค้นบ้านพักของพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์ เพื่อหาหลักฐานที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์และหาตัวลูกน้องบิ๊กโจ๊ก ไม่ได้ไปจับบิ๊กโจ๊กนะ ไปจับลูกน้องแต่ไปจับที่บ้านบิ๊กโจ๊ก ทำให้บิ๊กโจ๊กนั้นมีมลทิน จนถูกมองว่า หลุดจากการเป็นแคนดิเดตผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเพราะเรื่องนี้ แม้แต่บิ๊กโจ๊กหลุดจากแคนดิเดตเพราะว่ามีปัญหามัวหมองซึ่งลูกน้องไปทำไม่ดีไว้ แล้วทำไม นายกเศรษฐาไม่เลือกอีกสองคนเป็นผบ.ตร.ซึ่งคนแรกก็คือพลตำรวจเอกรอยอิงคไพโรจน์ซึ่งเป็นอาวุโสอันดับหนึ่ง และคนที่สองก็คือพลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรซึ่งเป็นอาวุโสอันดับสาม ซึ่งตอนนี้ก็เป็นรักษาการ ผบ.ตร.อยู่ เออทำไมนายกเศรษฐาไม่เลือกไปเลือกอาวุโสอันดับสี่บิ๊กต่อขึ้นเป็นผบ.ตร.ครั้งแรกนะครับ ตำรวจต้องการให้บิ๊กโจ๊กเป็นผู้ต้องหาคดีเว็บพนันออนไลน์เครือข่ายมินนี่ เพราะว่ามีรูปไปร้องเพลงคาราโอเกะกับมินนี่รูปนั้นก็โดนเผยแพร่จากทนายตั้ม นี่นะครับเขาเรียกว่าคบเด็กสร้างบ้านหรือเปล่าเพราะบิ๊กโจ๊กมีความสนิทสนมกับทนายตั้ม การไปร้องเพลงคาราโอเกะแม้มินนี่ไม่ใช่พนันออนไลน์แต่มินนี่เป็นผู้หญิง ก็ไม่ควรจะมีภาพแบบนี้หลุดออกมา สู่สายตาสาธารณชน นั่นเป็นความหวังดีประสงค์ร้ายหรือเปล่าของทนายตั้ม แต่ปรากฏว่ามันไม่ทันการนะครับเรื่องคดีมินนี่เพราะว่าคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติรับคดีนี้ไปทำ ก็เลย ตำรวจก็เลยไม่มีสิทธิ์เข้าไปยุ่งเกี่ยวก็เลยยังทำอะไรบิ๊กโจ๊กไม่ได้ เมื่อเห็นว่าคดีมินนี่ไปต่อไม่ได้ตำรวจจึง แตกคดีมินนี่ออกเป็นอีกคดีหนึ่ง คือคดีเว็บพนันออนไลน์ บี เอ็น เค Master และเมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็มีการออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กให้มารับทราบข้อกล่าวหาที่เตาปูน บิ๊กโจ๊กก็ไม่มา ครั้งที่สองก็ไม่มา จนออกหมายจับ เป็นครั้งสุดท้ายแล้วบิ๊กโจ๊กก็มา มามอบตัวแต่ก็ไม่ได้มอบตัวเพราะว่ามีหมายจับแล้วถึงมามอบตัวก็ต้องจับอยู่ดี นะ สุดท้ายนายกเศรษฐาก็หย่าศึก ระหว่างสองบิ๊กนี้ระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊กด้วยการ ให้ทั้งสองคนนั้นไปช่วยราชการสำนักนายก แล้วก็ตั้งกรรมการสอบ มีระยะเวลาหกเดือน ก็คือคู่ขัดแย้งกันระหว่างบิ๊กต่อกับบิ๊กโจ๊ก ก็เอามาอยู่ด้วยกัน แล้วก็เพื่อที่จะสืบสวนสอบสวน ว่ามันเป็นยังไงเรื่องราวของสองบิ๊กนี้ ปรากฏว่า เมื่อมาอยู่ที่สำนักนายก ในวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็แต่งตั้ง บิ๊กต่าย นี่คือตัวละครอีกคนหนึ่งพลตำรวจเอกกิติรัตน์พันเพชรรองผบ.อาวุโสอันดับสองนะบิ๊กโจ๊กเป็นอาวุโสอันดับหนึ่งก็รักษาการผบ.แล้วก็ตั้งคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงและข้อกฎหมาย การออกหมายเรียกบิ๊กโจ๊กสามครั้งนะไม่ใช่สองครั้ง สามครั้งไม่มาใครก็บอกว่าสองครั้งจะต้องหมายจับสองครั้งมันก็พูดกันโม้กันไปเรื่อยเพราะจริงๆแล้วมันเกี่ยวกับวิจารณญาณของตำรวจก็จะหมายลากเรียกสามครั้งสี่ครั้งห้าครั้งสิบครั้งก็ได้มันไม่ได้เกี่ยวกันว่าสองครั้งไม่มาต้องเป็นหมายจับ บางครั้งครั้งหนึ่งไม่มาก็เป็นหมายจับได้ ในวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดช่วงเย็น บิ๊กโจ๊กก็มามอบตัวแล้วก็ได้รับการ ประกันตัวไป พอมาถึงวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาลนะครับบิ๊ก ต่าย รักษาการผบ.ก็เข้าพบกับนายกเศรษฐา แล้วก็ มีคำสั่งคือหลังจากเข้าพบนายกเศรษฐาและนายกเศรษฐาก็ส่งตัว บิ๊กโจ๊กคืนมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติคือการสอบสวนยังไม่เสร็จสิ้นเลยนะยังไม่ครบหกสิบวันและยังไม่ได้มีอะไรเป็นเรื่องเป็นราวยังไม่ได้สืบไม่ได้สอบเลยอ่ะ ก็ส่งตัวกลับมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติพอส่งตัวกลับมาปุ๊บบิ๊กต่าย ก็ ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนี่ที่มาเป็นหาในปัจจุบันนี้นะเดี๋ยวจะมาพูดกันต่อท้าย ข้อสังเกตก็คือวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ย บิ๊กโจ๊กและบิ๊กต่อ ถูกย้ายไป จากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ แล้วทำไมนายกจึงมีคำสั่ง ในวันที่ สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยเจ็ด ให้บิ๊กโจ๊กกลับมาที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติแต่บิ๊กต่ายยังไม่กลับนะ จนถูกให้ ออกจากราชการไปก่อนนี่ก็คือคำถามแล้วก็บิ๊กไม่ใช่บิ๊กนายกเศรษฐาก็ไม่เคยตอบคำถามนี้เลยเพราะว่าบอกไม่เกี่ยวเป็นเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติ นายกควรจะไปทบทวนคำสั่งของตัวเองดูนะว่าเมื่อ ยี่สิบ มีนาคมที่ผ่านมาเนี่ย ได้ย้ายนายพลสองคน ไปสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ทั้งคู่ยังบริสุทธิ์อยู่นะ แต่เพื่อความสะดวกแล้วก็ดูแลพี่น้องประชาชน ไม่เต็มที่ ดูแลไม่เต็มที่ไง ก็เลยต้องแต่งตั้งรักษาการขึ้นมาก่อนแล้วก็ไม่ก้าวก่ายกระบวนการยุติธรรมเป็นการย้ายชั่วคราวเท่านั้นเองเมื่อสอบสวนข้อเท็จจริงเสร็จ ก็ค่อยว่ากันว่าใครผิดใครถูกแต่ยังไม่ได้มีการรายงานผลอะไรเลย ก็ เกิดเหตุว่าต้องส่งบิ๊กโจ๊กกลับ นะ เพราะว่าการที่บิ๊กโจ๊กไปอยู่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ไม่สามารถมายุ่งอะไรกับรูปคดีได้ ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับการย้ายไปอยู่ที่นั่น แต่ก็อยู่ๆก็ย้ายกลับมาให้ถูกเชือด ก็ไม่รู้ว่าบิ๊กต่ายรักษาการผบ.ตร.กับนายกเศรษฐาคุยอะไรกันมุบมิบมุบมิบอะไรกันถึงเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ ได้บิ๊กต่ายไม่ได้บอกเลยว่าพอส่งกลับมาผมจะให้ออกราชการไว้ก่อนไม่บอกเลย ไม่มีทางที่บิ๊กต่ายจะไม่บอก นะ แล้วหลังจากถูกให้ออกราชการนะครับ โดยบิ๊กโจ๊กมีอยู่สองคดี คดีแรกก็คือคดีมินนี่อยู่ที่ปปช แล้วคดี บี เอ็น เค Master อยู่ที่เตาปูน ซึ่ง มันทำให้ ต้องถูกตั้งกรรมการสอบและออกหลักราชการไว้ก่อน คดีที่ถูกออกหมายจับและตกเป็นผู้ต้องหาฟอกเงิน ทำให้บิ๊กโจ๊ก ต้องมีทางเลือกสามทางทางเลือกที่หนึ่งยอมรับหมดอนาคตทางราชการ แล้วก็อยู่เฉยๆ สู้คดีไป ทางเลือกที่สองยอมรับแล้วก็ตั้งกรรมการสอบแล้วก็ถูกดำเนินคดี นะแล้วก็หวังว่าจะชนะ ทางเลือกที่สามต่อสู้ด้วยใช้สิทธิอุทธรณ์ ปรากฏว่าบิ๊กโจ๊กใช้ทางเลือก ที่สามต่อสู้แล้วไม่ใจต่อสู้ธรรมดาก็เปิดศึก กหลายด้าน ไม่ว่าจะเปิดศึกกับปปช ไม่ว่าจะเปิดศึกกับ ตำรวจบิ๊กต่าย แล้วก็เปิดศึกกับตำรวจที่เข้ามาเกี่ยวข้องทั้งหมด มันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องราวที่เกิดขึ้นจนถึงณปัจจุบันนี้ แล้วปรากฏว่าพอถึงตอนนี้เมื่อบิ๊กโจ๊กสู้ แล้วก็ทาง เรื่องนี้ก็ไปถึงมือ ราชกิจฎีกา ในการที่บิ๊กต่ายสั่งให้ บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อน กฤษฎีกาโดย อาจารย์วิษณุเครืองามเป็นประธาน ก็ได้มีมติออกมาว่า ก็ใครผบตรรักษาการผบตรไม่มีสิทธิ์สั่งให้ บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไปก่อน ต้อง ฟังผลการสอบสวนของคณะกรรมการวินัยก่อน พอมีมติออกมาแล้ว ถึง จะทำได้ เพราะฉะนั้นคำสั่งที่บิ๊กต่ายให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการไว้ก่อนนั้น ไม่ถูกต้องอ้าวคราวนี้ก็เลยคาราคาสั่งแล้ว แล้วกรณีแบบนี้นะ สำนักงานตำรวจแห่งชาติทำมาแล้วเจ็ดสิบกว่าคดี เอาได้เจ็ดสิบกว่าคดีที่ผ่านมาแสดงว่าผิดหมดเลยอย่างนั้นเลย เพราะว่า กติกาของตำรวจคือเขาไม่ต้องการให้ใครคนใดคนหนึ่งสามารถ ให้ใครคนใดคนหนึ่งออกจากราชการได้เขาจะมีรูปคณะกรรมการ มีชุดนู้นชุดนี้ชุดนั้นเขาต้องมีการกลั่นกรองเพราะโทษฐานบางทีมันจะกลั่นแกล้งกันได้ไงเขาก็กลั่นไว้แต่ครั้งนี้ไม่รู้บิ๊กต่ายพลาดตรงไหน หลายคนก็บอกว่าโดยเฉพาะบิ๊กโจ๊กบอกว่าคัดสรรที่จะเป็นผบตรเพราะว่าถ้ากำจัดเสี้ยนหนามอย่างบิ๊กโจ๊กไปได้บิ๊กต่ายก็จะเป็นอาวุโสอันดับหนึ่ง แต่ผมว่าไม่จริง เพราะอาวุโสอันดับหนึ่งไม่จำเป็นต้องได้เป็นผบตร ไม่จำเป็นไม่มีกฎกติกาว่าไว้เพียงแต่มีแต้มต่อเท่านั้นเองและที่ผ่านมาอาวุโสอันดับหนึ่งก็ไม่มีเคยเคย มีเหมือนกันแต่น้อยมากในการ เป็นผบตร นะครับ แคนดิเดต ในปีนี้นะครับที่ จะมีการแต่งตั้งเพราะว่าบิ๊กต่อจะกลับหรือไม่กลับไม่รู้อาจจะอยู่สำนักนายกจนเกษียณ นะถ้าเมตตาก็ให้กลับมาสักเดือนหนึ่งมาเกษียณ ที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ยังดีแต่ก็หมดอนาคตแล้วล่ะครับสำหรับบิ๊กต่อ ผมว่า เป็นรองผบตร ดีกว่านะถ้าเกิดเจอเหตุการณ์อย่างนี้ <laughs> จริงๆเพราะเป็นแล้วก็มันก็ไม่ได้เป็นไงมันก็ไม่ดีแคนดิเดตในปีนี้มี พลตำรวจเอกกิตติรัตน์พันเพชรนะครับ ที่รักษาการผบเกษียณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลตำรวจเอกไกรบุตรสวดทรงจเรตำรวจแห่งชาติเกษียณปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็พลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผบเกษียณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะ สามคนนี้ถ้าได้เป็น ก็อยู่กันอีกปีสองปีเท่านั้นเองบิ๊กโจ๊กยังมีเวลาบิ๊กโจ๊กเหลือตั้งเจ็ดปีนะแต่ถ้าบิ๊กโจ๊กไม่โดนไล่ออกไม่โดนปลดออกไม่ติดคุกติดตารางสักก่อน แล้วการที่ บิ๊กโจ๊กสู้ มันมีผลให้ทำให้สำนักงานตำรวจแห่งชาตินั้น เกิดความคุกรุ่นและเกิดความไม่มีหัวจริงๆที่จะทำงาน บิ๊กต่ายเป็นรักษาการก็จริงแต่อำนาจไม่ได้เต็มทั้งหมดความรู้สึกมันก็ไม่ได้เต็มทั้งหมด มันจะสู้เป็นผบ.ไม่ได้ตราบใดที่ยังคาราคาซังอยู่ ตราบนั้นก็ไม่ได้เป็นและก็ไม่รู้จะได้เป็นหรือเปล่า นะครับ บิ๊กโจ๊กก็โดนสองคดีนะ ตอนนี้คดีมินนี่กับคดีอีกคดีหนึ่ง บี เอ็น เค ก็โดนสองคดี ก็ไม่รู้จะสาวไปถึงไหม คดีตามกฎหมายก็ว่าไปคดีตามกฎหมายแต่คดีตามเทคนิคตอนนี้บิ๊กโจ๊กกลับมาเป็นต่อ แล้วก็มีคน เชียร์เข้าข้างบิ๊กโจ๊กอยู่เยอะแยะมากมาย โดยเฉพาะพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวท คือท่านก็เชียร์มาตั้งแต่แรกแล้ว แต่ก็มีคนที่ ไม่เชียร์ก็คือคุณสนธิลิ้มทองกุล อันนี้อยู่คนละฟาก กับพลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์ หลายคน ก็จะวิพากษ์วิจารณ์บิ๊กโจ๊กโดยเฉพาะอดีตตำรวจ ยศน้อยๆนะคือก็ยศนายพลแหละแต่ก็ไม่ได้ยศเป็นถึง ใหญ่โตอะไรก็มาวิพากษ์วิจารณ์ว่าบิ๊กโจ๊กทำไมไม่ไป เขามีหมายเรียกทำไมไม่ไปบิ๊กโจ๊กทำไมไปสู้ทำไมไปแจ้งนู่นจะไปไปนู่นไปนี่ก็คือไอ้พวกนี้ทั้งหมด จะมาเก่งกว่าบิ๊กโจ๊กได้ไงวะ คนอย่างบิ๊กโจ๊กถ้าไม่แน่จริงไม่ ไม่เป็น อาวุโสอันดับหนึ่งหรอก เอาจริงๆถ้าไม่แน่จริงต้องแน่จริงแล้วก็ต้องมีดี พอสมควรนะไม่ใช่ดีผมต้องดีมากๆเลย แต่บิ๊กโจ๊กก็ไม่ได้ผ่านแบบนครบาลนะไม่ได้ผ่าน คือคนที่จะเป็นผู้บัญชาการตำรวจนครบาลเนี่ยสุดยอดเลย จริงๆแล้วเจ๋งกว่าผบตรอีกนะ แล้วผบตรที่ไม่ได้ผ่าน ผบนครบาลเนี่ยก็จะไม่รู้เรื่อง นครบาลเท่าไหร่บิ๊กโจ๊กไม่ได้ผ่านนะแต่บิ๊กโจ๊กเติบโตมาตามจากที่อื่น เพราะฉะนั้น ผมก็พูดไปหลายคลิปเลยนะ แล้วก็เหมือนประหนึ่งว่าผมเชียร์บิ๊กโจ๊ก จริงๆแล้วจะว่าไม่เชียร์ ก็ไม่ไม่ใช่จะว่าเชียร์ก็ไม่เชิงนะหลายคนบอกว่ารู้ไหมบิ๊กโจ๊กเนี่ย เป็นคนไม่ดีเป็นตำรวจไม่ดี ผมก็ฟังมาจากตำรวจเยอะนะผมมีเพื่อนพรรคพวกเป็นตำรวจเยอะแยะมากมายเขาก็พูดถึงบิ๊กโจ๊ก สิ่งที่ไม่ดีนะผมก็ได้รับฟังรับรู้หมดเลยตั้งแต่สมัยไปอยู่ปูแมนคิงพาวเวอร์สมัยนู้นสมัยนี้แต่ ผมก็ถามเขากลับว่า แล้วมีตำรวจคนไหน ดีมั่งวะ ผมถามตำรวจนะ ก็ช็อกไปสักพักหนึ่ง แล้วก็ตอบคำถามผมไม่ได้ ไม่ได้ เพราะฉะนั้น ก็เลย ต้องเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น ไม่ใช่เหตุการณ์แบบนี้ต้องเกิดเหตุการณ์ที่ผมมาเชียร์บิ๊กโจ๊ก แล้วผมก็ไม่ได้รู้จักบิ๊กโจ๊กแล้วก็ไม่ได้หลักรู้จักด้วยผมก็วิพากษ์วิจารณ์ไปตามเนื้อผ้า เพราะว่าถ้าเกิดกระบวนการยุติธรรมมันถูกต้องมันมั่นคง มันก็ต้องไม่มีเรื่องราวแบบนี้หรอกครับป่านนี้มันก็ต้องสำเร็จแล้วไอ้คดีเว็บพนันมินนี่เว็บพนัน บี เอ็น เค มันน่าจะสำเร็จแต่มันน่าจะนำคนผิดมาลงโทษได้แล้วไม่น่าจะมาเชิญช้าเนิ่นนานถึงปัจจุบันนี้แล้วคดีของบิ๊กต่อก็เช่นกันที่มาพัวพัน พนันออนไลน์เหมือนกันก็ยังไม่ไปถึงไหนเลยคือก็สรุปให้เสร็จเลยว่าใครผิดใครถูกก็ว่ากันไปมันเหมือนกับตอนนี้อยู่ในขั้นการต่อรองกันอยู่ มันก็ทำให้เรารู้ว่ากระบวนการยุติธรรม จริงๆแล้วมันเป็นอย่างไร มันเชื่อถือได้มากน้อยขนาดไหนก็ดูเคสของบิ๊กโจ๊กนี่เป็นตัวอย่าง ถ้าเกิดว่าบิ๊กโจ๊กได้กลับมาเป็นผบ.ตร.นะ มันก็จะเป็นแมวสิบชีวิตแมวสิบเอ็ดชีวิต แมวยี่สิบชีวิตนะไม่ใช่แมวเก้าชีวิตแล้วครับ นั่นคือเรื่องราวที่อยากจะเล่าให้ฟังอยากจะบันทึกไว้ ในช่องกริชโพสต์ชาแนลและผลจะออกมาเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาสรุปกันอีกทีนะครับ วันนี้ ก็คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผม ครับตอนนี้ผมเขียนหนังสือชื่อว่าธรรมะสไตล์กิจ ใกล้เสร็จแล้ว ก็จะเปิดตัว Pocket Book เล่มนี้เป็นเล่มที่สามสิบแปดของผม ในเดือนสิงหาคมครับ สั่งจองกันมาได้ครับสองร้อยเก้าสิบบาทเงินเข้ากองทุนอิสระพล ดูแลผู้ยากไร้และก็หมาจรจัดครับกองทุนนี้ดูแลคนและก็ดูแลหมามาร่วมสิบปีแล้วนะครับ ถ้าดูใน YouTube กดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งให้ผมด้วยแล้วก็ดูโฆษณาท้ายคลิปด้วย หนึ่งในโฆษณานั้นก็จะมีหนังสือครับ คาถาตำราพลิกชีวิตเล่มละสองร้อยเก้าสิบบาท ราคาเท่ากับธรรมะสไตล์กิจ ก็เงินก็เข้ากองทุนอิสรพลเช่นเดียวกันหนังสือเล่มนี้รวบรวมเรื่องราวเกี่ยวกับองค์เทพเจ้าไว้ทั้งหมด คาถาเครื่องสักการะการบนบานศาลกล่าวที่ถูกวิธีอยู่ในหนังสือเล่มนี้ ครับ ติดต่อผมได้ทาง Facebook ดรกิจพลเดชวิสัย ไอ ดี ไลน์ แล้วก็เบอร์โทรศัพท์เบอร์เดียวกัน คุยกันมากิ้งกังเข้ามาจะปรึกษาหารือคุยเล่น ซื้อของหรือจะร้องเรียนอะไรก็ได้ตอนนี้ผมรับไว้ สองคดีนะครับ คดีหนึ่งก็เกี่ยวกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีการ คอร์รัปชันกันประมาณหกร้อยกว่าล้านบาท อีกคดีหนึ่งก็เป็นคดีของมาดามเปิ้ล ที่โดน อดีตผัว ไปโป้ปดมดเท็จในรายการของ คุณหนุ่มกรรชัยโหนกระแส นะครับ มีอะไรก็ร้องเรียนกันมาได้ครับวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับและขอให้พระคุ้มครอง พี่น้องประชาชนชาวไทยทั้งประเทศครับ สวัสดี
ชีวิตของเราต่างกันทุกชีวิตนั้นล้วนมีค่ามากมาย จะรวยจะจนก็ต้องตาย สุขทุกข์ปัญหามีมากมาย ชีวิตที่มีกันหลากหลายชีวิตที่แสนจะสบายกับชีวิตที่กำลังจะอดตายก็ต้องสู้ต่อไปตลอดชีวิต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 ของเราต่างกัน ชีวิตที่เรียบง่ายนั้นผู้ชายชื่อสิชีวิตกลับมา